เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ไอ ดี เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ ห้าร้อย บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้อยู่กันใน The Wild West ครับ เกมคาวบอยป่าเถื่อนเลือดระห่ำนี่คือการแปลชื่อจากเกมอังกฤษเป็นไทยนะครับ ต้องมีความแบบอลังการเวอร์วังสำหรับในวันนี้ครับมีคนขอเข้ามาเยอะเลยครับว่าพี่ครับฟาร์มเงินยังไงครับคนก่อนจะได้ spitfire ผมบอกนะครับวิธีนี้เนี่ยสามารถทำเงินได้ประมาณวันละแสนขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าต้องขยันมากๆนะครับคุณผู้ชมผมพูดจริงๆนะ แต่ต้องขยันแบบขยันมากๆ ถึงจะได้เงินวันละแสนขึ้นนะครับโอเค ซึ่งวิธีการฟาร์มก็มีหลายวิธีเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยบอกเลยว่าได้เงินพอๆกันนะครับ บอกก่อนนะครับ ขอขอบอกก่อนครับว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันได้เงินพอๆกันนะฮะถ้ามาเทียบกันแล้วครับมันได้เงินพอๆกันเลย แต่ว่าความยากง่ายของแต่ละวิธีเนี่ยมันจะต่างกันเว้ยคุณผู้ชม วิธีแรกนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือมาที่เมืองนี้ครับ Horing House สำหรับคนที่มาเป็นนะครับผมจะพามานะ จริงๆเนี่ยมันจะมีอันนี้นะครับนี่มันจะมีให้กดอ่าเรามา respawn ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมันไม่ขึ้นเว้ยของใครไม่ขึ้นครับ คุณผู้ชมต้องมาเปิด map ก่อนเว้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมยังไม่ได้เปิด map ผมจะเลือกที่เมืองบอนซิตี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเปิด map เองนี่เปิด map ดูครับมันจะอยู่แถวๆนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเปิด map ครับเดี๋ยวนำไปเลยว่าไปทางไหนทางนี้ครับตามผมมาเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องไปเปิด map ก่อนครับไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถไปกด spawn ตรงเมืองฮอลลิงได้นะครับซึ่งเป็นเมืองที่เอาไว้ประมูลของนั่นเองเห็นไหมโซนหิมะเว้ยซึ่งบางคนมาไม่แรงอาจจะนานนิดนึงนะครับมันถือว่าไกลนะบางคนที่มาไม่แรงเฮ้ยเฮ้ยมันจะล่ามันมันจะขวิดผมเหรอ ไม่ทันหรอกนะมาแล้วแรงโอ้ย เนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้เป็น bug อะไรคุณผู้ชมแม่งขี่ม้าชอบตกนี่ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ อยู่ข้างบนเขาเนี่ยครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ระวังหมีด้วยนะ หมาใครไม่แรงก็ต้องทนหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทางขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างทุลังเลย ทุลักทุเลดูดิ นี่ถึงแล้วถึงแล้วเห็นสัญลักษณ์โอ้ยเกือบตกเกือบตก นี่นะครับเมืองฮอลลิง คือถ้าเราเข้าไปในเมืองแล้วเนี่ยจุด spawn ตรงหน้าเกมของเราครับมันก็จะปลดล็อกครับซึ่งทำให้เราสามารถมา spawn ที่เมืองนี้ได้นั่นเอง โอเคก็วิธีมานี่ง่ายๆนะครับคุณผู้ชม ส่วนเมืองนี้ครับก็มีจุดฟาร์มเลยครับเดี๋ยวผมจะพาฟาร์มนะก่อนอื่นเราต้องเตรียม pickaxe ก่อน ซึ่งผมแนะนำครับให้เป็น tier หกนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะได้แร่ที่ rare เยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมมันจะเป็น tier หกเว้ย pickaxe ของผมมันขึ้น tier หกนี่ครับคุณผู้ชมก่อนจะฟาร์มตรงนี้นะครับต้องมี pickaxe tier หกก่อนนะย้ำว่าต้องมี pickaxe tier หกก่อน โอเค เดินออกมานอกเมืองครับขึ้นทางตรงนี้มา ขึ้นมาครับขึ้นตรงภูเขา เราจะไปขุดแร่ตรงเขาหิมะกันด้วยคุณผู้ชม เป็นหิมาลัยอ่าขุดเหมืองหิมาลัย อ้าวมันมีคนขุดแร่ไปแล้วเหรออ๋อยังนี่ไงตรงนี้มันจะมีแร่จุดหนึ่งนะครับ นี่ขุดไป ปึ๊บ ผมอาจจะ ping ping หน่อยครับเพราะว่าเน็ตกูค่อนข้าง ping เลย โอเคขุดไปครับเดินมาข้างบนอีกก็จะมีแร่อีกครับตรงนี้ ตรงนี้มีทองเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวิธีเนี่ยผมจับเวลานะครับประมาณสามนาทีครับเราจะได้ต่ำๆเนี่ยห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยถึงพันเลยนะครับแล้วแต่ดวงว่าเราจะได้แร่แร่หรือเปล่า เพราะขุดแร่พวกนี้มันมีโอกาสได้แร่แร่นะครับผมว่าแล้วแต่ดวงของเราครับว่าเราจะได้แร่แร่ไหมถ้าไม่ได้ก็ก็คือเกลือ <laughs> ก็คือได้ประมาณห้าร้อยกว่าถ้าไม่ได้นะเออแล้วผมก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับวิธีที่ทำให้เราเดินเร็วขึ้นเนี่ยต้องเราต้องปรับตัวละครของเรานะครับแต่ผมลืมปรับโชว์แป๊บนึงนะ กดนี้ครับตัวทีปรับตัวละครนะ ไอ้ตรงเลื่อนมาข้างล่างครับ running เนี่ยให้เป็น animation run สองอย่างนี้นะครับแล้วก็ปรับความสูงเนี่ยให้สูงสุดเลยนี่ มันก็จะแบบน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยแต่ว่าเป็นไรครับเพื่อเงิน เมื่อกี้เราเดินจากนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อคุณผู้ชมงงผมจะเดินมาให้ดูใหม่แล้วกันนะครับว่าตรงนี้ยังไงโอเคเมื่อขุดแร่สามจุดตรงนี้เสร็จแล้วครับที่มีทองมีเหล็กตรงนี้เราเดินลงมาทางนี้ครับ เดินไปนะครับ นี่ข้างล่างมันจะมีแร่อีกนะครับคุณผู้ชมปุ๊บไหลลงไปเลยโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ขุดครับขุดแร่ ตรงนี้นะครับมันมีแร่ตรงนี้เป็นทองสามก้อนเลยนะ ถ้าดวงดีเนี่ยได้แบบ emerald ได้อะไรนะครับก็จะแบบได้เงินเยอะเลยรอบนึงขุดไปยาวๆครับยาวๆโอเคแล้วก็กระโดดขึ้นมาทางนี้ครับ นี่ตรงนี้มันจะมี silver อยู่ ขุด silver ออกมาแล้วกดดูกระเป๋าของเราครับคุณผู้ชมนี่ได้แร่แร่มาอันนึงอันนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับรอบนึงเดินมาทางนี้เดินมาทางออก แล้วก็เรียกม้าใหม่ เฮ้ยจะไปไหน แล้วก็รีบวิ่งกลับเข้าเมืองครับ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่แบบไม่โลเลครับแบบรีบๆเลยก็สามนาทีครับคุณผู้ชมต่อการทำอย่างนี้รอบหนึ่งสามนาที ได้ต่ำๆห้าร้อยเลยนะครับเยอะมากห้าร้อยถึงพันเลยนะ นี่แล้วอันนี้ได้อะไรเอ่ย แปดร้อยเลยครับนี่เกือบพันนะครับสามนาทีได้เกือบพันคุณผู้ชม เร็วมากแต่ว่าเราต้องปรับอันนี้ด้วยนะที่ผมบอกก็คือ ปรับตัวสูงแล้วก็ปรับท่าเดินนี้เป็น อันนี้ครับเป็นอันสามอันนี้นะครับที่เขียนว่ารันสองเนี่ย มันทำให้เราเดินเร็วขึ้นนะครับผม โอเควิธีนี้นะครับก็ต้องมี pickaxe tier หกด้วยอย่างที่ผมบอกไป ต่อไปครับเป็นวิธีเริ่มต้นนะครับสำหรับคนไม่มี pickaxe นะครับโอเค reset เลย ไปที่ Tribal Village ครับคุณผู้ชม โหมืดเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยผมไม่ได้เอาทอสมาด้วยว่ะชิบหายแล้วขอย้ายเซิร์ฟเนี่ยย้ายเซิร์ฟดีกว่าส่วนเราขอแนะนำครับให้คุณผู้ชมหาเซิร์ฟที่คนน้อยๆด้วยนะฮะมันจะได้แบบไม่มีใครมากวนเราฟาร์มนะครับผม ซึ่งฟาร์มในเซิร์ฟวีไม่ได้ของนะครับเซิร์ฟวีได้เงินน้อยมากอย่าไปฟาร์มให้เลือกที่หาเซิร์ฟคนน้อยๆครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปฟาร์มครับเพราะว่าเซิร์ฟแบบนี้เขาจะสงบนะฮะส่วนใหญ่เขาจะมาฟาร์มเงินกัน โอเคไปเกิดที่ Tribal Village ครับผม เดินมาทางนี้นะครับในวิธีต้องเตรียมปืนด้วยนะจริงๆเริ่มต้นมาก็มีปืนให้นะครับ โอเคมา Tribal Village มาตรง swamp นะครับเราจะมาล่าจระเข้เว้ยเห็นไหมเห็นไอ้เข้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ล่าได้หนังครับมันจะได้หนังกับได้เนื้อนะครับคุณผู้ชม ซึ่งหนังขายได้อันละห้าห้านะครับเนื้อได้ห้าสิบจริงๆนะครับเราควรมีแคมป์ไฟมาตั้งเลยเว้ย แต่คนที่เล่นใหม่ก็จะไม่มีนะครับอันนี้ไปซื้อแคมป์ไฟได้ที่ร้านค้านะครับคุณผู้ชมมันจะมีขายอยู่ แล้วก็ย่างเนื้อครับเพราะว่าย่างเนื้อเนี่ยมันจะได้เงินเยอะขึ้นเว้ยดูครับจากเนื้อขายห้าสิบใช่ปะขายได้เจ็ดห้าคุณผู้ชมแม่งแพงกว่าทองธรรมดาอีกวิธีนะครับหลายคนบอกพี่ฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวซื้อธนูมาฟาร์มใช่ไหมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับฟาร์มจนได้ pickaxe tier หกนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟาร์มตรงนี้จนได้ pickaxe โอ้ยยิงไม่โดนจนได้ pickaxe tier หกนะครับแล้วก็ไปฟาร์มเหมืองอันนี้เลยครับเหมืองหิมะ ตรงหิมะที่ผมบอกนะครับผมเฮ้ยไม่ตายเหรอวะคำเฮียเออระวังจระเข้กัดด้วยนะมันกัดโหดนะเนี่ย เวลายาหานิดนึงไม่งั้นนี่โดนมันกัดตายโอเคเมื่อเราฟาร์มอะไรครบแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปขายของ spawn มาครับตรงรางรถไฟตรงนี้ ไปขับไปทางนี้นะครับตรงรางรถไฟ ผ่านตรงนี้ไปนะครับเดินตรงไปข้างหน้า ผ่านท่าเรือไปสะพานบางทีเรือมาสะพานมันก็จะยกขึ้น เฮ้ยกด shift เกิน <laughs> โอ้ my god นะครับข้างหน้านั่นจะมีร้านค้าอยู่เราเอาของมาขายตรงนี้นะครับ ให้เราทำตรงนี้จนได้ pickaxe tier หกแล้วครับแล้วก็ไปตรงภูเขาหิมะที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตอนแรกนะครับ วิธีนี้ถือว่าง่ายมากหรือใครจะแบบลงทุนไปซื้อธนูฟาร์มยาวๆก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำผมแนะนำให้ไปลงเหมืองดีกว่าเพราะว่าเหมืองได้ของเยอะกว่า โอเคครับต่อไปเป็นวิธีที่ ได้เงินดีครับแต่ว่าลำบากนิดนึงนะครับนิดนึง โอเค reset ไปไปที่บอลซิตี้ครับผมวิธีที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับผมแนะนำให้ไปเอ่อฟาร์มเมืองตรงภูเขาน้ำแข็งดีกว่าครับ อันนี้คือ ฝรั่งเขาเรียกว่าเหมืองถ้ำน้ำแข็งคุณผู้ชม ขี่ตามผมมาเลยนะครับ วิธีผมไม่ค่อยแนะนำนะคุณผู้ชม ผมบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างยาก ถ้าผมแนะนำให้ฟาร์มนะครับ ก็คือฟาร์มตรงภูเขาน้ำแข็งนะครับ อันนั้นคือที่ที่ผมแนะนำเลย แต่ว่าวิธีนี้ก็ต้องมี พี เอ็กซ์ หก อยู่เหมือนกันนะครับ ก็โอเค เหมืองมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นี่ข้างหน้าเรานะครับ นี่เลย โอเค เฮ้ย มีคนฟาร์มอยู่ด้วยเว้ย เห็นไหมนี่เขายังติดกระโดดตรงน้ำอยู่เลย ตรงน้ำไม่มีจระเข้ด้วยเว้ยคุณผู้ชม เราก็ต้องปากลัวมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันจะมีทองขุดแต่เขาขุดไปแล้ว แล้วมาตรงนี้ แล้วตรงนั้นมันก็จะมีแร่นะครับคุณผู้ชม มันจะมีแร่เต็มหมดเลย ก็ขุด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 ไปครับทุกอย่างเลย พอขุดเสร็จเนี่ย เราก็จะวนอยู่แถวนี้แหละครับคุณผู้ชม เนี่ยวนรอมันเกิดครับแร่พวกนี้ วนอยู่นี่ครับรอมันเกิด แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามือนี้มันค่อนข้างมืด มันก็ค่อนข้างช้าเลยครับผมเลยไม่แนะนำตอนดีกว่าตอนนี้มีคนด้วยเว้ย เขาแม่งมีจระเข้สัตว์ร้ายคอยประจำเมืองอยู่ด้วยเว้ย ต่อไปนะครับเป็นวิธีที่ เรียกว่าได้เงินค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็เสี่ยงอันตรายมากๆ มืดอีกแล้วอ่ะเนี่ย กูต้องย้ายเซิร์ฟอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god มันมืดอีกแล้วขี้เกียจไปเอาตะเกียงอ่ะ เอื้อ โอเค วิธีที่สี่นะครับ ต้องมาเกิดที่บอนซิตี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ spawn มามา วิธีนี้ผมจะพาไปล่าหมีกันครับ วิธีนี้มันไม่มีปืนโหดกันนะ เพราะว่าหมีแม่งป่าเถื่อนจัด หมีมันโหดนะคุณผู้ชม ไม่ไม่ล่าหมีนะครับ ที่จริงมันจะมีไอ้พวกสัตว์ legend ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ล่าเพราะว่ากว่าจะล่าได้ก็คือมันหายากด้วย ต้องไปแย่งคนอื่นด้วย แล้วก็มันก็ไม่คุ้มเวลาเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมกว่าจะล่าได้ มันไม่ค่อยคุ้มกับเวลานะครับ ถ้าเราเน้นทำเวลาเร็วๆเนี่ย ผมก็วิธีนี้แหละ เร็วสุดละที่ผมแนะนำมา เพราะว่าฟาร์มมาหมดแล้ว จนกว่าจะมีปืน Spitfire ก็ฟาร์มตาเหลือกเลย มาตรงนี้ครับ ตรงทางเดิมเลยทางเหมืองเรา เราจะไม่ล่าไบซันนะครับ เพราะว่าไบซันไม่ให้เงินน้อย จะไปล่าหมีเว้ย เพราะว่าหมีหนังแม่งเนี่ยให้เงินเยอะมาก นี่มีมีหมีแล้ว เดี๋ยวนะ มันมันมีจุดปักหลักของมันอยู่ครับคุณผู้ชม นี่เราจะปักหลักตรงนี้ครับ หาปืนที่ยิงไกลๆได้แล้วกันนะ แล้วก็เราก็จะยิงหมีครับ นี่ผมมี Spitfire ผมก็จะเอามันยิงหมีเลย เห็นปะโดนหัวปุ๊บสามนัดแม่งตายเลยเว้ย เพราะปืนกูแรง เราก็ไปเก็บครับ ถ้าเราได้หนังเนี่ยมันจะได้เงินเยอะมาก ได้ไหมวะ หนังกระเคี้ยวอะได้เงินเยอะ นี่ได้แค่เนื้อเว้ย อันนี้ อันนี้แม่งรอบนี้แม่งเกลือ แต่ปกติมันก็ไม่ได้ drop ยากครับ ไอ้พวกหนังหมีเนี่ย หนังหมีกับเขี้ยวหมีเนี่ยมัน drop ค่อนข้างง่ายนะครับ นี่นี่มันจะมีอีกตัวนึง เกิดตรงนู้น มันจะเกิดแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ยิงมัน ตายยังตายแล้ว นั่นแก drop หนัง drop หนัง หนังก็ได้เยอะ หนังอะได้เยอะคุณผู้ชม นี่ เฮ้ย drop นี้ด้วย drop เล็บหมีด้วย เออ แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ เล็บหมีได้ร้อยหกสิบเลยนะ หนังนี่ได้ตั้งร้อยสี่สิบนะครับคุณผู้ชม หนึ่งนาทีมันเกินหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งวิธีนี้ค่อนข้างเร็วนะ เอาจริงๆอะ เราก็ยืนรอตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะเกิดข้างบนนู้นนะครับ ถ้ามันไม่ขยับไปไหน มันจะเกิดข้างบนนู้นหนึ่งตัว แล้วก็ข้างหลังเราหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเรายืนตรงนี้นะ นี่ไง ตรงนี้เกิดแล้วเนี่ยเห็นปะ เป็นไง เร็วไหม วิธีนี้ถือว่าดีคุณผู้ชมผมถือว่าโอเคเลยนี่รอบนี้โชคดีจัดได้หนังหมีด้วยเห็นปะ อ้าวแต่กูปิงปิงนิดนึง เห็นไหมครับแค่นี้ก็ได้เงินเยอะแล้วแล้วก็เอาไปขายครับที่บอลซิตี้จริงๆจะรอเต็มกระเป๋าแล้วเผาเนื้อด้วยนะครับมันจะได้มันจะได้เงินเยอะกว่านี้เองถ้าเราเผาเนื้อด้วย หรือบางคนจะไม่เก็บเนื้อก็ได้นะครับจะเก็บแค่หนังกระเคี้ยวก็ได้นะฮะ ผมทำอย่างนี้ครับได้ประมาณวันละแสนขึ้นเลยถ้าวันไหนขยันหน่อยแบบโคตรจริงจังกูจะได้วันละสองแสนคุณผู้ชม เยอะมากเดี๋ยวเรามาขายในเมืองนะครับมาดูว่าเมื่อกี้ของฟ้าแป๊บเดียวได้ของมาเยอะขนาดนี้ไม่เผาหนังหมีแล้วจะได้เงินเท่าไหร่เขาจะได้ ก็ได้หลายหลายร้อยอยู่นะสี่ร้อยห้าร้อยขึ้น ห้าร้อยเก้าสิบโอ้เยอะนะเพราะว่าผมยิงไปสามตัวเอง ถ้าตั้งใจฟาร์มจริงๆมันจะได้รอบละเป็นพันเลยนะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีครับต่อการทำหนึ่งรอบโอเคสำหรับทุกวิธีก็มีประมาณนี้นะครับก็ลองไปฟาร์มมาดูนะฮะ ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำกันมาได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เลยผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับสำหรับคลิปขอตัวลาไปก่อนครับ see you again later.